สวัสดีนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่ผม Ryu นะครับ วันนี้แปลกๆนะถ่ายตอนหกโมงสี่แน่นอน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน นอนก็แค่สองสามชั่วโมง เอาละ วันนี้เราอยู่แมปนี้ครับ แมปที่ใน TikTok ก็ค่อนข้างมีกระแสอยู่นะ แมปที่ว่าเราอาจจะได้เป็นคนหาคนเล่น หรือว่าเราจะได้เป็นคนที่แอบและทำภารกิจ ก็ต้องรอดูกันไปว่าในคลิปนี้เราได้ไงบ้างเราจะรีบถ่ายเพราะต้องไปอาบน้ำไปเริ่มเปิดมาเป็นวิญญาณแล้ว ไม่แปลกตอนที่เป็นวิญญาณ อันนี้อีกแมปหนึ่งนะเนี่ยพอพักหลังๆมันก็เหมือนมีอัปเดต แค่วันหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ ใช่ อ้าวมาถึงเกมก็จบแล้วก็สีม่วงน่าจะเป็นฝ่ายหาชนะ โอเค เริ่มต้นมาแล้วกลายฝ่ายซ่อน เควสเควสนี้ปะนี่นี่นี่ quest นี้ เออผมยังเนียนอยู่ผมยังเนียนอยู่ โอ้เบลชเฮ้ยผมก็เนียนนะไม่ได้ว่าไม่เนียน เดี๋ยวผมค่อยพูดกดไลค์กด subscribe ตอนเล่นจบแล้วกันนะ โอเค อย่าเพิ่งสงสัย ลองเนียนไว้ก่อน อีกภารกิจหนึ่งอยู่ไหน แบบนี้ผมไม่ได้เล่นเมื่อวานนะผมเล่นก่อน Come on มันอยู่ไหน Oh shit ให้มันก็แกมันอยู่ไหน อยู่ไหนอ่า quest แดงอยู่นี่หนึ่งคนเขา quest แดงเลยดีกว่า เพราะก็มี วิธีดูอีกจุดหนึ่งนอกจากดูแผนที่นะครับ ก็คือต้องดูตรงนี้ อันที่ต้องทำมันจะมีขีดให้อยู่ ดึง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 งบงบงบงี้งูเนี่ย เอ้ามันจับได้ไหม ไม่โหแกะไม่ไม่ถ้าจะหาว่าผมโง่ผมพยายามจะเนียนแบบ แบบนั้นเออเก็ตนะแล้วมันจำได้ อ่า ไม่ แต่ส่วนตัวนะผมว่าเกมนี้ผู้ผู้ซ่อนเล่นดีง่ายกว่าเยอะ ผู้หาเนี่ยปัญหาใหญ่ เหตุเกิดจาก มันไม่สามารถดูง่าย เพราะมันดูยาก อันนี้เรื่องจริง ภารกิจกลุ่มพวกผมเหลืออะไร เฮ้ย ธรรมดา แต่จังหวะนั้นเป็นใครใครก็วิ่งบอกว่ามันจัดอย่างนั้นแล้วอ่ะ หลบ ประสานสี เฮ้ย สองภารกิจนี้ก็ชนะเลย อ้าวถูกแล้ว ไม่รู้เฮ้ย เฮ้ย โยมา อีกภารกิจหนึ่งมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เดี๋ยวมันอยู่ไหนเนี่ยภารกิจนั้นอยู่ไหนแล้วสุดท้าย อีกแปดวิไม่น่าทัน เราแพ้แล้วท่านผู้ชม เห็นไหม สีม่วงเราแพ้ อ้าว เอากด quest อ่าให้มันได้งี้เลยโอ้ quest อย่างเยอะเลย เอาเป็นว่าเราไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน เป็นผู้ซ่อนอีกแล้ว ค่อยๆเนียนโอ้โห quest นี้ผมไม่ชอบไปทำตรงนี้เลยมันแบบ เป็นจุดตายง่ายมาก โอเคเราต้องเนียนไว้ก่อน อ่าทางนี้ทางนี้ มันก็น่าจะโดนสงสัยง่ายหน่อยเพราะตรงนี้มันเป็นภารกิจที่ส่วนใหญ่มักจะมี ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงแคชเชียร์นี้ แล้วภารกิจนี้จะหายไป ผมก็มาเล่นสักพักแล้วนะสองสามวันละ วิ่งวิ่งวิ่ง ภารกิจนี้ดีไหม โอเค ฮะว่าไงซูเปอร์มาร์เก็ตอะ ไม่ได้ใช่แล้ว อ้าวไอ้ตรงไหนที่ผมบอกไงว่าน่าต้องทำ อืม เอ้า เฮ้ย มันรู้ได้ไงวะ เดี๋ยว ผมก็ว่าผมเดินเนียนนะ ไอ้ มันรู้ได้ยังไง มันรู้ได้ยังไงวะ เดินเนียนๆอยู่มันยิงเฉยเลย เฮ้ย ไอ้หนุ่ม เก่งไงวะล่ะ ฮะ ดี ไอ โอ หลบก่อน ชื่อมันรู้สึกแปลกๆโอ้วิญญาณลุมล้อมอ่ะ เคยเห็นป่ะเคยลุมลุมล้อม จงหนาวเย็นไปด้วยกันเถิด อันนี้นี่เรามัวทำอะไรกันอยู่ เฮ้ยลุมลุม โอ้ตะคิว ไม่ใช่ตะคิวเจ็บขา อะไรเอ้ยผู้ซ่อนอีกแล้ว คลิปนี้ผมจะรีบอัดแล้วก็รีบลงไปเลย แต่ก็น่าต้องไปทำนับ โอ้โหนี่ต้องแทบตาย เพราะว่าแอบนี้ไปทำต้นไม้ง่ายกว่าเยอะเลย ไปทำอันนี้ก่อนดีกว่า เต้นเร็วเข้า เฮ้ยมันยิงกันอีกแล้ว อย่าจับได้เด้อ <laughs> มีใครมาไหมทำไมชอบตายแถวนี้ตลอดเลย แต่เราเป็นผู้ซ่อนมาสองรอบแล้ว แพ้ทุกรอบ รอบนี้เราชนะ อืม โดน ไม่มีใครมา ตอนนั้นมันจับได้ยังไงวะ ผมว่าผมเดินเนียนแล้วนะแบบเนียนกิ๊บเลยเด้อโอ้ยเขียวเหมือนกันเลย โอ้ โดน แล้วพวก quest ขาวอะได้ เพราะเหมือนว่า bot มันทำได้ แต่ quest แดงอันตราย เพราะ bot ทำไม่ได้ แต่พวกเราทำได้อย่างเดียว เฮ้ยแล้วมันคุมเลยอ่ะ เออมันมันจะพิรุธได้ว่าเมื่อกี้ เฮ้ยผมรู้ละมี quest ด้านบนด้วย ไอ้พวกบีอันนี้ใช่ปะใช่ปะ หรือว่าด้านล่างวะ เฮ้ยไอคนเฝ้ามันตายแล้วอ่ะแต่เอ้า เฮ้ยมันจับได้ไงวะ อ้าวอ้าวตายก็ จับกูได้จังไซ <coughs> จับได้ไงวะ เหลือใครอยู่ไหม ทีม ผมหาคนซ่อนที่เหลือก่อนนะ ครับว่า เฮ้ยอย่าไปอีกแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหนวะ เหลือคนเดียวโอ้ให้ตายเถอะ คนเดียว คนเดียวกี่ แล้วเข้า โอ้ โอ้ เกือบลืมชาร์จ เมื่อกี้รอดหรือตายผมไม่ได้เช็คผม ดูสายชาร์จอยู่ โอ้แต่มีซากสีม่วงน่าโดนไปแล้ว นี่กลุ่มเราแพ้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมีคน ภารกิจภารกิจ แม่แต่ตอนนั้นเกือบแล้วแต่มันยิงก่อนมันทำไมมันรู้ว่าตอนเช้าสมองแล่นเหรอ อ้าวอ้าวหันไปมองก็โดนดิ ชินมันเล่นนะ ฉันพร้อมยิงเลย ยิงเลย ฉันพร้อมโดนละ เอ้า เนี่ยแพ้อีกแล้ว เสียดาย คนซ่อนอีกแล้ว ได้เป็นคนหาในเตรียมปิดคลิปเลย อยากให้มันล็อกหน้าจอได้จังเลย เออ เร็วครับอุ้ยได้สีฟ้านี่หว่าเพิ่งสังเกตสีโปรดเลยหรือม่วงวะ เอาม่วงม่วง เพดานล่างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ชิ มันอยู่นั่น แต่แบบนี้ผมว่าฝ่ายหาน่าจะยากนะ มันจะจับพิรุธได้จังหวะเดียวคือมันจะมีบางคนนะ ที่เล่นและชอบกดวิ่ง เอ้า เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มันรู้ได้ยังไง มันรู้ได้ยังไงวะ ฮะ รู้ได้ยังไง โอ้ ไม่ได้เล่นเลย ท้อ ดูติดตามมันวิญญาณดีกว่า เครียดเลย มันยิงกูได้ยังไง มันรู้ได้ยังไง หรือว่ามันมีเพื่อนตายแล้วมันก็แอบโทรบอกว่าใครเป็นใคร เฮ้ย เป็นไม่ได้นะ โอ้ แต่มัน ไอ้เหี้ยมันก็โดนยิง แล้วไม่ได้ เฮ้ย มัน มันรู้กันได้ยังไงวะ เก่งชิบหายเลย เนี่ยโอ้ย มาเลย เฮ้ย มึงจะวิ่งทำไม เอามันวิ่งเว้ย ไอ้โง่วิ่งทำไม ไม่ทำภารกิจเสร็จมาวิ่งใกล้ๆ โอ้โห ไม่อะไร เฮ้ยมันดักอย่างนี้เลย แล้วใครจะมาทำได้ ขึ้นที่สูงกันหน่อยดีกว่า ยำยำ เฮ้ย quest ผมทำได้แค่นิดเดียวเองนอกนั้นตายกันหมดเลย ยกเว้นในนี่ที่มันไม่ทำ โอ้ shit รู้ได้กันได้ไงวะ แพ้ แพ้ทุกรอบ โอ้ย ให้มันชนะเลยกูจะได้ปิดคลิป ได้เป็นผู้หาซะด้วย เฮ้ยมันเยอะมากอะ วัดดวงจริงๆอะคือจะยิงแต่ละนัดอะ ไอ้นี่วะ เอ้า ไม่ได้ นึกว่ามันเป็นไอ้อีกคน นึกว่ามันเป็นคนนั้น มันเห็นอะไรแวบๆอะไรข้างๆ สิบสองวิ โอเคผมคิดให้สี่ถ้วนละ ไม่เป็นใคร ใครวิ่งไหม มันแทบไม่มีพิรุธเลย สีม่วงอ่ะเห็นมันหยุดนิ่ง อยู่ไหนวะ ไม่ใช่เหรอ แล้วมันมีอะไรขึ้นคืออะไร ไหนวะไอคนที่เป็นมันอยู่ไหนบ้าง อยากรู้ว่าหลบเนียนแค่ไหน ผมยิงไม่ถูกสักคนเลยคือมันเดินเนียนกันมาก ไอตอนที่ผมเดินก็พอๆกันแต่มันยิงรู้ได้ยังไง วัดดวงอะกระสุนมีแค่สองนะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย มันอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปลกๆเลย ใช่เราชนะ แต่ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลย อีกสักแมปเลย ผมไม่ได้นี่ เออ โอเคโอกาสแก้มือ วันนี้แพ้เยอะหน่อยนะ เฮ้ยจะลองดูผมต้องชนะให้ได้ ซุปเปอร์มาร์เก็ตมีกี่อัน สองอันเหมือนเดิม มันรู้กันได้ยังไงวะเนี่ยคือจุดที่อยากรู้เว้ย เออ หนูอยากอยู่ ระวังนะ ไม่เลี้ยวเข้าไปแน่ๆเขาเลี้ยวทุกรอบตาย ไม่รู้ทำไมแล้วมันเลี้ยวมันเท่ากับตายเลย เข้าไอ้สวนไม้นั่นน่ะ ไม่รู้มันมีอะไรดำมืดอยู่หรือเปล่า ลองเนี่ยมาเช็คก่อน โอ้ my god เฮ้ยทำจุดแดงจุดแดง มีคนเฝ้าไหม มันเฝ้าอ่ะ อ๋อนี่ภารกิจต่อเธอผมลืมดู เร็วเข้าเต้นเร็วเข้า ผิดอันเลย เกมนี้ห้ามแพ้ ต้องแอบวิ่งนะ ไม่ใช่ภารกิจนี้ เฮ้ยอาจชนะก็ได้ผมรู้อีกสองอันที่เหลืออยู่นะ มันอยู่จุดเกิดตรงนั้น ต้องค่อนข้างรีบนะ ผมอยากให้คนเฝ้ามันยิงผ่านแล้วตาแบบ ตาบอดสิบสองวิอย่างน้อย อันนั้นคือมีเวลาเลย ได้ปะ มันจะได้เหรอ คนมันผัดกันอันเนี้ย ทำไมมันไม่ใช่ภารกิจนี่ด้านล่างเนี่ย ให้มันเอะใจป่าวะ โอเค ผมเดาว่าเรามีฝั่งนู้นเฮ้ยเวลาของท่านมาก วินาที จำ quest แดงได้ยังไง นั่นแหละประเด็นมันคุมเลย มันอยู่ไหน ไม่ใช่นอนนอนบอกว่า นี่นอนสามสิบวิเองอ่ะโอ้โห ไอ้ quest เดี๋ยวเข้า โอ้ อ่ะอีกตาหนึ่งไป ขอขอเล่นคนซ่อนทำไมชนะ quest หนึ่งวะ โอ้ยคนหาผมไม่ชนะสักเออผมชนะแค่เป็นคนหาเอง จะไปใครวิ่งใครวิ่ง เฮ้ยมันต้องแบบไม่เนียนสักคนจริงวะ เลื่อย อันไหนวะ อืม อย่าแปลกๆคือ น้ำเงินน่ะ มันมาบัง What the ผมจะยิงฟ้าไอ้ม่วงมาบังตาสุดท้าย อันนี้ก็จบแล้วค่อยมาแก้มือ ไม่ไหวละ ไม่ใช่เหรอ ผมเห็นเหมือนมันมาจากจุดแดง โอ้ เวลาผมเป็นประเภทนี้อยากยิงก็ยิงเลย มันมันก็ต้องเหนียวสักครั้งนะ สรุปศัตรูอยู่ไหนเนี่ย หน่วยซ่อนอยู่ไหน ผมเป็นหน่วยซ่อนไม่สามารถชนะได้ ดักได้น่าเกลียดมาก คือมึงยืนอย่างเงี้ย จะให้กูทำยังไงเฮ้ยตรงนี้ ไม่ดีนะ เอ้าทำไมผมไม่สามารถดูได้ว่าอีกฝ่ายที่เป็นผู้ซ่อนเป็นใคร เมื่อก่อนมันดูได้ เฮ้ยมันอันนี้เราชนะเหลือหนึ่งนาทีห้าสิบห้าวิเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ย ยี่สิบแปดละ โอเค โอ้ย มันอยู่ไหน คือประเด็นคือไอ้แบบเนี้ยผมเห็นแล้วบอทมาทำตัวแปลกๆเยอะเหลือเกิน ยืนค้างโน่นบ้างเดินแบบนี้บ้างอะไรบ้างก็ ยังงงเลยมันทำมาทำไม มันมันจะรู้ได้ยังไงวะอย่างเงี้ย โอ้หนู มันแก่มันหนู
อืม
อืม
ของฉันชอบที่เลย
อันเนี้ย
อืม
อ๋อได้แล้ว
นะ
ครับ
ก็เดี๋ยวว่าไปทำงานแต่เช้า
ใคร
ทำนะ ผมทำงานเสร็จ
ครับ ครับผม เอาล่ะเมื่อกี้ผมผมคุยกับยานนิดหน่อย เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้ผมจะเอาไว้แค่นี้เลยแล้วกัน เพราะเนื่องจากว่ามันครบสี่ห้านาทีแล้ว ถ้ามีเสียงพูดคุยตอนท้ายๆก็อย่าคิดมาก เอาว่า ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็รู้สึกไง เห็นมีความเห็นยังไงก็ กดไลค์เอ่อคอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับ บาย